เจริญพร เจริญพร สวัสดีทุกๆคน วันนี้วันพระเนาะ เป็นวันพระ เป็นวันพระ เป็นวันสำคัญด้วย วันนี้เป็นวันสำคัญแห่งชีวิตของทุกคน มื้อนี้ให้ทำบุญเด้อ หาโอกาสสละเวลา สร้างบุญสร้างกุศลให้ตน อย่าประมาทเรื่องบุญ เนาะ เดือนหนึ่งมีวันพระอยู่สี่มื้อ อย่างน้อยๆ เฮาได้ทำบุญอยู่สี่มื้อก็ยังดี ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลไว้ เพราะว่าเป็นหยังบุญเป็นสิ่งที่สำคัญ เป็นสิ่งที่ประเสริฐ เป็นสิ่งที่เลิศ เพราะว่าบุญนี่เป็นสิ่งที่นำพาให้เฮาไปสู่สุคติภพ เป็นสิ่งที่นำพาให้เฮาได้มาเกิดเป็นมนุษย์ ได้เกิดเป็นคนก็เพราะบุญ คันซั้นนั้นแล้ว เฮาได้มาเกิดเป็นมนุษย์นี่แสดงว่าเฮาได้ทำบุญไว้หลาย ได้มีโอกาสได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้เกิดมาเป็นคน ได้มาพบพ้อพุทธศาสนา ได้มาฟังธรรม ได้มาปฏิบัติธรรม ได้มาใช้ชีวิตแบบปัญญาเลิศกว่าสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงนะ นี่แสดงว่าบุญเฮานี่มีหลาย เฮาได้เฮ็ดสร้างไว้ ฉะนั้นแล้วได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว โอ้ ฟ้าคือเป็นตาฝนตก ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็อย่าประมาท อย่าประมาทในบุญ อย่าประมาทในชีวิตนะพี่น้อง นี่แหละ ฉะนั้นแล้วเฮาอาจสิบ่ได้หวนคืนมาเกิดเป็นมนุษย์อีก อย่างน้อยๆ เฮาก็บ่ได้นิพพานนะ อย่างที่จริงล่ะ ไม่นิพพานแหละ เพราะว่าการที่จะนิพพานได้ก็คือเป็นพระอรหันต์ เป็นพระพุทธเจ้านะ เป็นโสดาบัน เป็นสกิทาคามี เป็นอนาคามี เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ปุถุชนตามเฮาคือสิบ่ได้นิพพานดอก คันเฮาบ่ปฏิบัติเคร่งครัดอีหลี เฮาก็แค่ว่าขอเวียนว่ายตายเกิดไปสู่ภพที่เป็นภพที่สุคติก็พอใจแล้ว อยากไปสู่ภพที่สุคติก็เฮาก็สร้างบุญสร้างกุศล สร้างบุญก็คือการทำคุณงามความดีนั่นแหละ กุศลก็คือสร้างปัญญาให้ตัวเอง สร้างปัญญาให้เจ้าของ ให้ได้ทำได้ถูกต้องในวิถีชีวิตของเฮานะ การที่เราจะทำบุญก็คือทำจิตใจให้ใสสะอาดนั่นแหละ พระพุทธเจ้าสอนให้ละบาป ให้ละบาปละความชั่ว ให้ทำความดี ให้ทำบุญทำความดีเนาะ นี่แหละ เฮาอย่าประมาทในชีวิต เฮาได้มาฟังธรรม เฮาเป็นผู้ที่มี บุญวาสนาเนี่ย เฮาได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เฮาได้เป็นผู้มีบุญวาสนา แล้วก็มาพบพ้อพุทธศาสนานี่ก็ถือว่าเป็นบุญ เกิดมาได้ฟังธรรมนี่ก็เป็นบุญ เกิดมาได้ปฏิบัติธรรมก็เป็นบุญ นี่ การที่เกิดมาเป็นมนุษย์มันแสนยากซะเหลือเกิน พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ การที่จะเกิดมาพบพุทธศาสนาก็แสนยาก การที่จะเกิดมาจะได้มาพบพระธรรม ได้มาฟังธรรมนี่ก็แสนยาก การที่เฮาสิได้เข้ามาปฏิบัติธรรม รู้แจ้งเห็นจริงตามรอยพระพุทธเจ้านี่ มันก็แสนยาก นี่ล่ะพี่น้อง ฉะนั้นแล้วเฮาก็อย่าประมาทในชีวิต เฮาได้เกิดมาแล้ว แล้วเฮามีโอกาสแล้ว นี่ บ่แม่นว่าเฮาเกิดมาได้ เฮามาชดใช้กรรมนี่ไม่ใช่ อย่าไปเข้าใจผิด การที่จะเกิดมาชดใช้กรรม กรรมยังไม่หมดนั่นก็คือ ต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน หรืออยู่ในนรกพุ้น ไปใช้กรรมให้มันหมดซะก่อน อันนี้แสดงว่ากรรมพวกนั้นน่ะ กรรมไม่ดีเราหมดแล้วเนาะ เราหมดแล้ว เราได้มาเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว เราเป็นผู้โชคดี สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาในอดีตนั่นน่ะ ถือว่าเราได้ชดใช้กรรม มันผ่านไปแล้ว เฮาได้รับผลของกรรมแล้ว ผ่านไปเรียบร้อย ต่อไปเฮาก็ต้องทำกรรมดีๆ ในปัจจุบันเพื่อสู่ภพที่ดีข้างหน้า เอา สาธุ เจริญพร